สวัสดีค่ะ น้องกบตัวใหญ่นะคะ น้องกบตัวใหญ่ จ๊ะเอ๋ เรามาทักทายน้องกบนะคะ เราจะมาย้ายน้องกบไปอยู่บ้านใหม่ค่ะ อยู่บ้านใหม่ อยู่ข้างบ้านแม่เหมียวนะคะ จะย้ายน้องกบตัวเมียไปนะคะ อันนี้น่าจะเป็นตัวผู้นะ เห็นคางเขามีลายๆ ถ้าตัวเมียจะคางมีสีขาวนะคะ เรามาดูกันค่ะ นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะคะ แล้วก็ลองดูน้องก่อน นี่น้องเป็นตัวเมียนะคะ ตัวเมียคางจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ เราก็จะพาน้องไปอยู่บ้านใหม่ค่ะ ตัวใหญ่มากเลย มาดูตรงนี้ค่ะทุกคน นี่ค่ะ น้ำเริ่มหมดนะคะ เขาก็เริ่มหาที่อยู่เนาะ นี่เห็นไหม กบไงค่ะทุกคน กบไง ทุกคนเห็นบ่คะนี่ อยู่ใต้ต้นไม้เลยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะน้องกบของเราค่ะ กบไงเด้อค่ะนี่ โอ้ อยู่ในไงค่ะ อยู่ในไง อยู่ในไงเลย อึ๊บอึ๊บ ตัวใหญ่หรือตัวน้อย ตัวเมีย นี่ค่ะ ตัวเมียหรือตัวผู้ ตัวผู้เหรอ กบไงตัวใหญ่ค่ะ โอ้ โอ้ น่าจะเป็นตัวผู้นะ เนี่ย ที่อยู่เขา เราก็ปล่อยเขาไปค่ะ ถ้าเป็นตัวผู้เราก็ปล่อยให้เขาอยู่ในนี้นะคะ